วันเสาร์น้องเอมไปโรงเรียน ไปหาขนม ไปโรงเรียนกันมากดก่อนอ้วน อ่า <laughs> ไปเอาขนมอะไร ขนมอะไรคะ เออ อ่ะ เต้นเข้าไป อ่ะ เออ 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 ขนมอะไรดีอะ เยอะแยะเลยอะ ขนมเซเว่นนี่มันเยอะจริง หาไปหาสามอย่าง เยอะมาก นี่อะไรเนี่ย เจลลี่ ขนมเยลลี่เกมมี่ <laughs> อ่ะ เร็ว เอาอะไร เอาดาวนี่ไหม เอาอะไรคะ เอาหาเร็ว หาเร็ว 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 ไปล็อกอื่นก่อนไหมคะลูก เอาอันไหน เล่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  ฝั่งนี้กรอบๆอยู่ฝั่งนี้ค่ะ กรอบๆอยู่ฝั่งนี้
คุณคะต้นตำรับข้าวตังหมูหยองหมูผัดต้องเจ้าสัวนะคะ
จะดูข้างล่างข้างล่าง
คุณคะต้นตำรับข้าวตังหมูหยองหมูผัดต้องเจ้าสัวนะคะ
เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ
เจ้าสัวของดีของอร่อยต้องเจ้าสัว
คือ
อะไรอะ
นิ่มอ่ะ
เจ้าสัวมีกุนเชียงด้วยนะคะ
อะไรเนี่ย ของอะไร เจลลี่ซูเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งห่อ ไป อีกสองห่อ อันไหนคะ อ่ะ ต่อด้วย หาอะไร สาหร่าย เอาสาหร่ายอะไร ไหนมาดูซิ สาหร่าย มัชตะ โอ้
เหมือนเดิมเลย
ได้แล้วสอง
เหมือนเดิมเลย อยากดู
ฮะ
อยากดูขึ้นข้างบนเลยอ่ะ
โอเคค่ะ โอเค ไป อันที่สาม
คนที่สาวก็สักท่า
อันสุดท้าย อันไหน อ่ะ อันที่สามอะไรคะ
คนตี
เอาอะไรคะ
หมดบัญชีพอโปรอิ่มคุ้ม
อันที่สามเหรอคะ
ไม่เอาแล้วฝั่งนี้ เยลลี่ เจลลี่ เกมมี่ไม่เอาแล้ว
อันนี้ใช่เจลลี่ไหมอ่ะ
ฮะ ฮะ เพมอไง ไม่เอา ไม่เอาแล้วอันนี้ ไปเอาขนมอย่างอื่นเลย เลย อ่ะ อันที่สามได้ยัง ดูซิอันไหน ไหนว่า เถ้าแก่น้อย ไม่เอา เอาไหน อ่า เต้นอีกอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสายนะ เดี๋ยวสายนะ อ่า อะไรคะ เยอะไปหมดเลย แต่หาไม่เจอสักอย่าง คนพับ โอเค ได้แล้วสามอย่างไป เรียกป้าเรียกป้ามาจ่ายตังค์น้องเอมคะ สวัสดีค่ะ โอเค